สวัสดีเกรียงไกร ไม่มีเสียงอ๋อครับผมพอดี ลงไปทำธุระ นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเสียงมีครับมีพี่น้องมี เมื่อตะกี้นี้พอดี ปวดท้องเบา นะ ก็หวัดดีพี่น้องทุกคนนะครับเหมือนเดิมนะครับผม ออกมาจากจังหวัดตราดนะครับก็ อยู่ถนนยังอยู่ถนนสายเอเชียอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นว่ามันมีรถติด นะครับ ก็เมื่อเห็นว่ามีรถติดผมก็เลย พอดีปวดท้องฉี่ ก็เลยแวะ ข้างทางสักนิดนึงนะครับเพราะว่าแถวนี้ย่านนี้ไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมัน ก็ เป็นจุดตรวจนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นจุดตรวจอะไรนะ ไม่แน่โอ้โหรถบรรทุกมาเร็วนะครับ เป็นจุดตรวจของที่ไหนเอ่ยนะครับ อาจจะแวะเยี่ยมชมท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ก็แชร์ไปก่อนพี่น้องสภ.ทรงธรรมนะครับ ทรงธรรมครับทรงธรรม เยี่ยมชมเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ ครับผมนะ สภ.ทรงธรรม นะครับ ไปเยี่ยมชมนะครับ ปกตินะครับแวะเยี่ยมชมท่านสักนิดหนึ่ง จะแวะคุยด้วยนี่จะจอดตรงไหนสะดวกครับ ถอยเข้านี่เนาะถอยเข้าป้อมดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เกะกะเขา นะครับ พอดีผ่านมาครับก็แวะคุยเรื่อยๆนะครับ พอดีเจอด่านเจออะไรก็แวะเยี่ยมแวะคุย เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยจอดหน้าป้อมท่านเลยนะครับ นะครับจอดอยู่หน้าป้อมนะครับเป็นป้อมทรงธรรมนะครับ เอาผ้าปิดปากสักหน่อยนะครับ แวะเยี่ยมครับแวะเยี่ยม ไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะ เป็นด่านทรงธรรมครับสภ.ทรงธรรม ก็เป็นการตรวจปกติ จะเป็นป้า สวัสดีครับ <laughs> แต่เยี่ยมกันธรรมดาเนาะ
ตามสบายตามสบาย
ก็ ตามสบายเนาะก็คือ เราเคยเจอกันแล้วเคยคุยกัน สักครั้งหนึ่งแล้วไหม
ยังไม่เคยเจอ
เอ้ยผมว่าผมมาด่านทรงธรรม สองครั้งแล้ว เพราะ
ผมไม่เคยเจอผม
ว่า อ๋อคงไม่เคยเจอนะ อันนี้ผู้กอง
ดอกรัก
ดอกรักมากชื่อน่ารักดี
จะถ่ายแล้วตามสบายเลยนะต้องกลัว
ครับครับครับอันนี้ตรวจอะไรบ้างผู้กอง
เป็นด่านยาเสพติดของภาค6
ของภาคหกอันนี้เป็นด่านที่ว่า คือเหมือนว่าที่
เป็นจุด เป็นด่านความมั่นคงของจังหวัดกำแพงเพชร
อ๋อ
เป็นด่านสกัดกั้นยาเสพติดตอนในของ ภาค6มีลายเส้นเขต
อ๋อ อันนี้แสดงว่าด่านนี้ก็ เป็นด่านที่ขออนุญาตที่ถูกต้องของครมที่อนุญาตใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ถูกต้อง ใช่ใช่ ถูกต้อง คือไม่ได้ขอคือเราตั้งโดยเป็นคำสั่งภาค6ยาเสพติดของภาค6เหมือนแม่พริก
อ๋อ อ่า หมดไหมพริก
ผม เหมือนแม่พริก ของลายของด่านยาเสพติด
อืม
ภาค6มีแม่พริกมีด่านลายเส้นเขตของผมมีกล้องออนไลน์ไปทั่วประเทศของพศ
อืมอืม อืม
แล้วก็กล้องของจังหวัด
อืมอืมอืมก็คือจะตรวจ เกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งกับพรบจราจร
อ๋อครับผมแล้วทีนี้ถ้าตรวจ ยาเสพติดนี่หมายถึงว่าแสดงว่าผู้กองก็ต้องมีบัตรปสองใช่ไหม
นี่
โอ้นี่ชัดเจนมากนะก็คือ โชว์ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ทุกคนในตำรวจที่นี่มีบัตรป.2หมด
ผู้กอง อ๋อเหรอ
นายก็ออกให้
นายเขาออกให้ก็คือผู้บังคับการ
ครับ
อ่า
ดูได้
โอ้โหถูกต้องเลย
นี่ผู้บังคับการ
เนี่ย มีเนี่ยต้องชื่นชมผู้กองนะเพราะว่ามีหลายที่ที่ไม่สามารถให้ประชาชนดูได้
ของผมติดหมดมี
เออก็เนี่ยถึงบอกว่าเนี่ยที่ความชัดเจนถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอย่างชัดเจนเนี่ยพวกผมชื่นชมนะ
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับชาวบ้านเขารู้ว่าเอออันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องว่า มันต้องมีบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่ที่จะออกมาปฏิบัติอย่างนี้
ป .2 ป .2 บัตรสีเหลืองคือป.2
อ่าใช่ใช่ใช่ก็คือว่าอันนี้แหละที่ผม ที่เพจนักรบด่านเถื่อนคือของป่าไกลๆเขาน่ะเขา มีตัวอย่างบัตร ให้กับประชาชนเขาได้รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออนี่ว่าเนี่ยผู้กองเนี่ยชัดเจนมากเพราะว่าหนึ่งไม่ปิดบัง ไม่มีอะไรที่จะเออถ้าจะตรวจฉี่มันต้องเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยต้องมีบัตรมีอะไร
ใช่มีบัตรป.2ทุกคนฟ้องหมดนายตำรวจที่นี่มีบัตรป.2ทุกคน
ใช่ใช่ใช่ อืมต้องชื่นชม
ที่มาอยู่ประจำด่าน
อืมอืม คือเอาว่าด่านตรงนี้ได้รับอนุมัติจากครม
ไม่ใช่กรมนี่มันจุดตรวจ
เป็นจุดตรวจ
มันเป็นจุดตรวจ
อืมอืม
คำว่าจุดคือด่านนะมันไม่มีกี่ที่คำว่าด่านนะอย่างตลกบาทคือว่าด่านนะ
ครับ อ่าอ่า อ่าอา
ต้องเราครมคือจุดตรวจแค่ผู้การ
อ๋อ แล้วนี้ไอ้ตรงนี้ตั้งตลอดเวลาเลยเหรอผู้กองด้วยยังไง
คือ มันจะเว้นกับช่วงเที่ยงวัน
ช่วงไหน
มันคือไม่ถึง24 ชั่วโมง
อืม
แต่ด่านจะคาไว้คือของเราเนี่ยเมื่อสัก2-3 ปีเราจับไป800,000 กว่าเม็ด
โอ้ยรถใหญ่เลยเด็ก
800,000 กว่าเม็ด แล้วปรากฏว่าทั้งท่านแม่ทัพบอกเอาด่านให้คงไว้เลยไม่ต้องเก็บ เมื่อก่อนทหารมันอยู่ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อเออถ้าเป็นด่านความมั่นคงจริงๆมันต้องมีทหารด้วยนะ
ตอนนี้ทหารก็ถอนกำลังไป
อ๋อทหารเอากำลังไปแต่
ทางแม่ทัพคนที่แล้วบอกไม่ต้องเก็บด่านละไปขวางไว้เงี้ย
อืม
คือการสกัดกัน
เอาแล้วเดี๋ยวถามเพื่อประดับความรู้ให้ประชาชนเขาได้ทราบว่าเอ๊ะถ้าไม่เก็บเนี่ย เออมันก็ต้องผ่านคือต้องขออนุญาตทางหลวงด้วยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้องขอ
ไม่ต้องขอเลยเหรอ
มันมีกฎหมายว่าไม่ต้องขออนุญาตทางหลวงไม่ต้องขอ
เหรอ
ผมมี อนุญาตนะคำว่าขออนุญาตแล้วไม่ขอในมือถือผมเนี่ย
อืมอืม
ผมต้องเก็บไว้
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าพรบทางหลวงอ่ะอย่างนี้ผู้กองคือที่ประชาชนสงสัยมากๆก็คือว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าพรบทางหลวงมันห้าม
สำหรับนาย
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า ตำรวจ
มันเป็นกฤษฎีกามาแล้วว่าปฏิความไม่ต้องขออนุญาตของทางหลวงเขาตั้งครับ
อ๋อไม่ต้องขอใช่ไหมอืม
คุณก็ลองไปเปิดกฤษฎีกาของทางหลวงไม่ต้องขอกฤษฎีกาคือก็ไอ้วินิจฉัยไว้แล้วว่าไม่ต้องขออนุญาต
อืมอืม
เพราะเราเป็นการป้องกันปราบปราม
อืมอืมครับผม
ใช่ไหม
นะ ก็คือรับฟัง
นี่ สมัยคสช.เขาให้วางไว้เลย
อืม
สมัยคสช.ปีที่จับได้800,000 เม็ดทั้งก้อนผมก็เก็บ
อืม
ตั้งแล้วก็เก็บ ท่านแม่ทัพมาจับได้800,000
ครับครับ
เม็ด ท่านแม่ทัพมาสั่งไอ้พอพลสี่
ครับ
มาแถลงข่าวบอกน้องไม่ต้องเก็บละ
อืมอืม เหรอ ไอ้ที่บอกว่าไม่ต้องเก็บนี่ผู้กองโทษทีมันมีเอกสารอะไรพอที่จะ
ไม่เป็นสั่งด้วยวาจา
อ๋อสั่งด้วยวาจาเหรอ ไม่คืออย่างนี้ คือถ้าจะเอาให้เนี่ยผมจะไปได้ทำข่าวเชียร์ผู้กองไงว่าถ้าสมมติว่ามันมีคำสั่งที่ชัดเจนเนี่ยเป็นคำสั่งที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แค่มาไม่ใช่แค่มาแถลงข่าว
อ๋อแค่มาแถลงข่าว
ที่กำแพงเพชรรุ่นจับได้800,000เนี่ย
อ๋อก็เลยเอาที่แก
แล้วก็ คำสั่งด้วยวาจา
เป็นวาจา
ครับ
ก็คือเราก็ยึดตรงนั้นเป็นหลักเลยว่าไม่ต้องเก็บก็ได้ใช่ไหม
ตั้งไปเป็นการสกัดกั้น
อ่าอ่า
เพราะของผมนี่ลายเส้นเพจจะดูไหม ดูกล้องลายเส้นเพจออนไลน์ทั่วประเทศจะดูแต่
อ่า
พูดไปไม่ได้
อ๋อครับผมครับผม
เพราะว่าเป็นความลับ
อ่าอ่าก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรคือที่ผมลงหาผู้กองเนี่ยคือว่า นี่แหละก็คือ ถามแทนประชาชนเขาบอกว่าเอ๊ะด่านทรงธรรมไม่เก็บเลยเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรที่ไม่เก็บถ้าไม่เก็บแล้วมันขัดกับกฎหมายไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเคอ่ะผู้กองก็อธิบายชัดเจนก็เดี๋ยว ถ้าสมมติว่า ฝ่ายกฎหมายเขาอยากจะตรวจสอบว่าไอ้ที่ไม่เก็บได้หรือไม่ได้อันนี้ก็เรื่องของเขานะ เพราะว่า ทางกลุ่มพวกผมเนี่ยเขาก็ ทำงานภาคประชาชน
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำงานร่วมกันได้ ไม่มีข้อขัดแย้งอะไรทั้งนั้นแหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าอย่างผู้กองนี่เปิดเผยแล้วก็พร้อมที่จะให้ประชาชนลงตรวจสอบได้ตลอดใช่ไหมคือเราไม่มีบางที่ผมยกตัวอย่างเช่น มันไม่เหมือนผู้กอง เช่นว่าบางที่นี่พอเห็นนักข่าวลงไปปุ๊บนี่เอะอะมาเตอร์โวยวาย ไม่พออกพอใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นว่าเอ๊ะ มันทำไมประชาชนลงถ่ายประชาชนลงถามปุ๊บเนี่ย ไปโดนข้อหาก่อกวนให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญไอเนี้ย ผมก็เลยมาแทนชาวบ้าน เฮ้ยตำรวจก็คนมันต้องถามได้ อย่างผู้กองเนี่ยชัดเลยคือเอาว่าถามทุกอย่างท่านตอบได้ นี่แหละคือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้ามีระดับตำรวจที่สัญญาบัตรชั้นสัญญาบัตร ที่สามารถสื่อสารกับประชาชนต้องอย่างที่ท่านจเรท่านบอกอะบอกว่าไม่ต้องไปคุยกับมนุษย์กล้องอันนั้นผมก็ว่ามันตัดโอกาสคนดีๆอย่างผู้กองเงี้ย ที่สามารถพูดคุยกับชาวบ้านได้อย่างเงี้ย แล้วพูดคุยอย่างเป็นมิตรอย่างเงี้ย แล้วทำไมไม่ให้ผู้กองพูดอย่างเงี้ย
ผมชี้แจงได้เท่านี้นะ
ก็ใช่ไงขอบคุณมากผู้กองเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องเราดูสักนิดหนึ่งนะก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรขัดขวางกันนะผู้กองเนาะ นะโอเคขอบคุณมากครับผู้กองครับ
ทหารผ่านมีตำรวจโบก เราต้องปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันโบก
ครับผมครับผมเนาะ ก็หมุนเวียนกันบอกก็ดูแล พูดง่ายๆว่าถ้าป้องกันได้มันก็ดีนะผู้กองนะ จุดนี้ที่ได้ พูดถึงว่าที่ได้เยอะที่สุดใน
โอ้เดี๋ยว
800,000 เมตรเลยเหรอผู้กอง
เอ๊ะเรา จับได้สูงสุดนะคนที่จับได้เยอะจับมานานแล้ว
ล่าสุดนี่กี่
800,000
ล่าสุด ของปี660นะครับล่าสุด
อ๋อปี 60ก็นานแล้วนี่
ไม่ใช่ล่าสุด40,000จับได้ที่สูงสุด800,000ที่เก่าๆสมัยก่อนนะสมัยที่สร้าง
อ๋อ ไอ
ชื่อเสียงไอ้จุดตรวจสงครามมันมีมานานผมมาที่หลัง
กิโล
อ๋อครับ
ไอ10 กิโล
ไอ้
ไอ้10 กิโลเลยเหรอ ที่
ที่ว่าแต่ก่อนนี้คนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยดัง
เหรอ อ๋อโอเคโอเค เป็นบรรยากาศเนาะ โอเคฝากผู้กองหน่อยแล้วกันผมไม่เดินแล้วอะเพราะว่าผู้กองตอบไว้ชัดเจนก็ฝากผู้กองไอ้นี่หน่อยแล้วกันว่า ถ้าจะนี่ก็อย่าให้มันมีผลกระทบทางด้านการจราจรเนาะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์
วันอย่างนี้ ของเราระดับผมจะติดอยู่4 โมงเย็น
อ่า
ลูกน้องผมจะติดผมจะปล่อยไหล
อ๋อครับ
เพราะเราผมไม่ยุ่งกับพรบจราจร
โอเค
เราเรื่องด่านความมั่นคงดีกว่า
ครับครับครับ แล้วไอ้ที่คำสั่งไอ้นี่ผู้กองผมถามหน่อยว่าไอ้ที่เขาบอกว่า จริงๆมันมีคำสั่งที่บอกว่าอย่าไปตั้งด่านให้มันเป็นปัญหาจราจรก็คือว่าถ้าจะจับกุมผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาให้ตั้งเป็น หน่วยคือเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เคลื่อนที่เร็วอย่างเงี้ยก็คือว่า ไม่เน้นเรื่องการตั้งด่านว่างั้นเถอะ ถ้าจะจับกุมผู้กระทำความผิดเขาให้จัดให้มีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว และจับต้องเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าอย่าง อย่างการสุ่มตรวจเนี่ย มันเหมือนกับว่า
คือ ผมให้ความสำคัญกับคนคัดรถ
อืมอืม
ตั้งด่านผม
ครับครับ
คนคัดรถ เราจะรู้ที่นี่คือด่านอาชีพตั้งอยู่ส่วนอาชีพ
ครับครับ
เขาจะมีเส้นเขาสงสัยใครก็จะส่งไปที่จุด ที่ปลอดภัยเพื่อการตรวจค้น
อืม
ถ้าดูมีอาการคือคนตั้งน่ะคนตรงนี้ไม่มีเวลาไปตั้งถามนานแล้วรถติด
ครับครับครับ
นะ
อ่า
ตอนนี้คนจะไปเอาข้อมูลคนที่นู่นว่าคนจะตรวจคนจะปล่อยไปเรื่อยๆดูเรื่อยๆคนก็ละเอียด
อ่า ครับครับ
เพราะที่เนี่ยเคยจับทนาย
อืม
มีตั๋วตรงนี้ไหมเสร็จคนมียาบ้ามา60,000หรือไง
อืมอืม
มีทนายแต่ทนายเป็นมงนะ
<laughs>
รถตำรวจนี่จะมีประสบการณ์มาก
อ๋อ
การรถ
ผมเชื่อผู้กองว่า ระดับผู้กองคง ไอ้ด้วย จะเรียกว่าวัยวุฒิหรือคุณวุฒิอะไรต่างๆผมสังเกตดูที่ อย่างแค่พูดคุยนี่ก็รู้แล้ว ว่า พิจารณาหรือการที่จะตรวจสอบประชาชนเนี่ย คือพูดง่ายๆว่ามันต้องมีกลืนพอสมควรที่จะสังเกตได้ว่า คนมัน หน้าตาคนจะกระทำความผิดเป็นยังไง
โอ้ที่แต่งตัวไม่ยังเท่เลย
อ่านั่น
ใช้ตำรวจ
อ่า
น้องผมจะมีเส้นที่ใส่ถังน้ำมันใส่อะไรมา
ครับ
บางทีอาจจะเรียกมาพูดคุยดูว่าสัญญาณเขามีความประมาทน่าพิรุธน่าสงสัยตรงไหนไหม
อ๋อครับผม
ดูหลายอย่าง
ครับ
แต่คนที่เก่งที่สุดผมให้เครดิตคนขับรถ
อืมคนที่คัดกรองเบื้องต้นก่อนใช่ไหม
ขี่รถไป
ถ้าเขาโบกเข้ามาแล้วก็ฝั่งนี้ก็แค่ตรวจสอบสักนิดนึง
ตรวจสอบเนี่ยดูว่าถ้าสงสัยก็เราต้องค้นกัน
อืม
ถามรายละเอียดถามไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
อ่า ก็โดยผู้กองควบคุมอยู่ตลอด เออผู้กองถามหน่อยดิถ้าฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นมีระดับสัญญาบัตรอยู่ไหม
ผม ส่วนมากนะผมก็มีอะไรคือ53ก็สัญญาบัตรสามารถคุมด่านได้ใช่ไหม
อ่าอ่าครับ
แต่ด่านมันมี2-3 คนผมเป็นหัวหน้าชุดผมก็ควบคุมดูแลฝั่งนู้นก็ไปตั้งเขาเป็นสัญญาบัตรมี2-3
อืม อืม
คน
ครับครับ
ส่วนมากเขาจะใช้53ทุกคนมีบัตร
อืมอืม
ถึงจะ53 153ก็มีบัตร
ครับ
สีเหลืองหมดทุกคนแล้วนายก็ออกให้หมด
อ่า อ่า รับรองว่าที่นี่ไม่มีปฏิบัติอะไรนอกเหนือไปจากที่กฎหมายกำหนดแล้วกันนะใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอเคผู้กองขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
โอ้ให้ความร่วมมือได้ดีที่สุดเลย
คนเราเป็นมิตรกันอยู่แล้ว
เป็นมิตรกันอยู่แล้วเราไม่มีปัญหากันโอเคผู้กองขออนุญาตเดินทาง
ครับครับ
ครับผม ครับผม พอดีไปเชียงรายมา แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็ ถ้าเขาให้ความร่วมมือที่ดีเราก็ดีนะครับชื่นชมกันไป นะครับเพราะว่า โอเคเขามีบัตรเหลืองถ้าเป็นด่านยาเสพติดก็ผู้กองเขาบอกว่าจะไม่ คือเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องพรบจราจรนะครับก็ ป้องกันยาเสพติดอย่างเดียวเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เข้ามาก็ไม่มีตรวจเยี่ยวนะครับไม่ ได้ตรวจเยี่ยว นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับยังไม่เรียบร้อย เป็น ด่านทรงธรรมนะครับเป็นด่านทรงธรรม แหมลองจังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเซรัดเข็มขัดก่อนอันนี้เป็นของทางหลวงนะครับ พอทรงธรรมมานิดนึงก็จะเป็นทางหลวง <laughs> นี่นะครับก็ ต้องฝากถึงจเรนะครับว่า ตำรวจที่สามารถสื่อสารกับประชาชนอย่างเป็นมิตรเนี่ย นะครับไม่จำเป็นต้องมีข้อห้ามหรอกครับ มันตำรวจดีๆจะมีเยอะเราถึงบอกไงครับว่าอย่างฝ่ายเกรียงไกรก็จะพูดตลอดนะครับ สิ่งที่พวกเรา ไอ้นี่อยู่นะครับว่าเพื่อให้ตำรวจดีๆมีที่ยืน นะครับถ้าตอบตรงไปตรงมาไม่มีอารมณ์ต่อกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นประเด็นได้ยังไงอ่ะใช่ไหมฮะ มันก็ไม่เป็นประเด็น นะ นี่คือคนที่ทำถูกต้องเนี่ยความมั่นใจมันจะต่างกันนะ พี่น้องสังเกตไหม เนี่ยคือเขาทำถูกต้องและเขามีบัตรป.2 เรียบร้อยนะครับ มีบัตรประจำตัวอะไรเรียบร้อยนะครับการที่จะ ตรวจหาสารเสพติดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขา ก็ประชาชนจะมีปัญหาอะไรอะครับนะ มันก็ เขาก็ทำตามหน้าที่ ไม่มีตำรวจบางท้องที่ที่บอกว่า พวกเรานะครับ ทำหน้าที่นักรบด่านเถื่อนแล้วปรากฏว่าทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานลำบากทำหน้าที่ลำบากมันลำบากตรงไหนอ่ะ ใช่ไหม อันนี้ ที่ผมลงถ่ายให้เห็นเห็นไหม ถ้าคนที่เขาถูกต้องเนี่ยเขาจะไม่เดือดร้อนเลย นะครับต้องชื่นชมผู้กองเขาอ่ะใช่ไหม เขาพร้อมที่จะตอบแล้วก็พูดได้ดีด้วยนะครับ ส่วน บอกว่า ทหารหรืออะไรเงี้ยที่บอกว่าไอ้การที่ ตั้งวางสิ่งของบนถนนเนี่ยครับบนทางหลวงเนี่ย ถ้าจะเอาบอกว่าท่าน มางานและเสร็จแล้วเป็น ถ้อยแถลงที่ท่านแถลงออกสื่อนะครับบอกว่าการตั้งวางสิ่งของนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้ แต่จริงๆนะครับผมมองว่าอีก <coughs> มุมหนึ่งนะครับว่า ถ้าจะเอาให้ชัดมันต้องมี ชัดเจนนะครับว่า ถ้าเป็น ด่าน ตรวจความมั่นคงหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนั้นเราจะไม่นี่แต่เมื่อบังเอิญว่า ด่านทรงธรรมนี่นะครับทหารไม่ได้ร่วมแล้ว พอไม่ได้ร่วมแล้วทีนี้มันยังคงสภาพความเป็นด่านความมั่นคงได้หรือไม่นะครับ มันก็เป็นข้อสงสัยที่ประชาชนเขาสงสัยนะครับ เพราะถ้ามัน ถ้าทหารเขาเลิกไปแล้ว แล้วทหารไปทิ้งคำ <laughs> เหมือนกับทิ้งคำถ้อยแถลงเอาไว้ว่าด่านนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้อย่างเงี้ยแล้ว ผมไม่รู้นะว่าตำรวจพูดจริงหรือพูดไม่จริงอะเนาะเราเองก็เดี๋ยว ฝ่ายกฎหมายก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่า ถ้าไม่ต้องเก็บเลยอย่างเงี้ยมันชอบด้วยกฎหมายไหมนะครับ กฎหมายให้ ทำได้ขนาดนั้นไหมนะครับ ก็ เป็นจุดตรวจนะครับด่านทรงธรรม ก็ยังมีทั้งสองฝั่งนะครับก็ตรวจเยี่ยวแต่เขายืนยันว่าการตรวจเยี่ยวหรือการตรวจหาสารเสพติดของเขาเขาบอกเขามีอำนาจแล้วก็มีบัตรอ้าวโอเคแล้วก็ ถ้ามีอำนาจมีบัตร ตาม จริงๆเนี่ยเรา ไม่ได้ถามนะว่า มีการลงต่อหนึ่งไหมนะครับ แต่ ผมเชื่อมั่นว่าไม่ได้ลง นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยการตรวจหาสารเสพติดหรือตรวจเยี่ยวนี่นะครับถ้าตามระเบียบจริงๆมันต้อง มีทางสาธารณสุขมาร่วมด้วยนะครับ มี แต่ทุกครั้งที่ เรามาเจอที่ด่านทรงธรรมนะครับไม่มีสาธารณสุขมาร่วมด้วย ปัญหามันคือตรงนี้แหละครับแล้ว ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะตรวจสารคัดหลั่งเนี่ย มันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็ฝากฝ่ายกฎหมายนะครับช่วยดูแลหรือก็ตรวจสอบหน่อยนะครับว่า ถ้าการปฏิบัติอย่างนี้ นะครับ มันถูกต้องตามระเบียบหรือตามกฎหมายหรือไม่อะนะ ก็เป็นข้อสงสัยพอสมควรที่ เมื่อประชาชนสงสัยเราก็ถามให้นะครับเราก็มาถามให้เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ ก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะ อย่างที่ผมบอกครับ จริงๆมันต้องมีฝ่ายกฎฝ่ายสาธารณสุขมาร่วมนะครับ โอ้ มีอะไรผิดสังเกตนิดนึง <laughs> นะครับโอเคเราก็ ผ่านมาเส้นทางนี้ก็เลยตรวจสอบกันสักนิดนึงก็เท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม รักทุกท่านรักคิดถึงทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ